สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจากการสำรวจน้องหนามของเราไปพบว่ามีน้องหนามพิกุลต้นหนึ่งนะคะที่น้องแอบมีฝักด้วยกันถึง3ฝักค่ะซึ่ง2ใน3เนี่ยสามารถเก็บได้แล้วนะคะวันนี้เราจะมาเก็บกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเรามาหาสถานที่โล่งๆที่ปลอดภัยสำหรับน้องแล้วก็กันเรานะคะจะไปกระทบโดนน้องๆต้นอื่นแล้วก็กันว่าเราจะไม่ทำน้องร่วงนะคะอันนี้ก็แอบเสียวๆนิดนึงเนาะ จากนั้นเราก็เล็งดูนะคะว่าเราจะสามารถเก็บเมล็ดไหนได้บ้างนะคะอุปกรณ์การเก็บก็มีถุงซิปกับฟอร์เซปนะคะ เรามาเริ่มเก็บกันเลยนะคะโดยการระวังหนามด้วยนะคะหนามน้องค่อนข้างแหลมนะคะต้นนี้นะคะ เราก็จะเล็งไปที่ ในส่วนของน้องที่ยื่นออกมานะคะค่อยๆค่ะอย่างนี้นะคะเม็ดนี้เริ่มเหี่ยวแล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะเราได้1เม็ดแล้วนะคะต่อไปค่ะเรามาเล็งเม็ดที่2ค่ะนี่ค่ะเราจะค่อยๆใช้ฟอร์เซปคีบน้องนะคะ ค่ะค่อยๆทำค่ะจริงๆแล้วเมล็ดที่สุกแล้วจะค่อนข้างคีบง่ายนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็ง่ายๆแค่นี้ค่ะเพียงแค่ระมัดระวังนะคะไม่ให้ น้องโดนเราทำร้ายแล้วก็ไม่กันน้องทำร้ายเราด้วยนะคะอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะของหนามพิกุลนะคะเวลาที่เราดึงออกน้องจะไม่เป็นรูนะคะนี่ก็มีอีกเม็ดหนึ่งที่รอสุกอยู่ถ้ายังไงก็ลองทำดูนะคะ